สวัสดีครับนี่คือชั่งก่อนชกมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin ชั่งก่อนชกเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลวงพรางใครพามาซ้อมที่ไหน เรทราคาต่อรองล่าสุดเป็นยังไงโอ้โหวันนี้น่าสนใจมากๆวันนี้น้ำหนักนักมวยแต่ละคนนะมาเกินไม่เยอะนะ FC เกินแค่จุด ไม่มีเกินถึง1ปอนด์2ปอนด์3ปอนด์วันนี้เกินแค่จุด แล้ววันนี้สภาพอากาศที่ช่อง 7เขาบอกว่ามีฝนปรอยๆแล้วนักมวยที่ทำการลดน้ำหนักวันนี้ก็ลดน้ำหนักไม่ยากนะ เกินมามากๆหน่อยก็เกิน 0.6 คู่เอกนะวุฒิกรมา 123.6 ขณะที่ฤทธิเดชก็มา 123.6 นอกนั้นเกินมาคนละนิดคนละหน่อย วันนี้มาพร้อมเรทอัปเดตล่าสุดเรทนี่หงแดงวิเคราะห์เรทกับโชคโคราชนะ ถือว่าเป็นมุมมองของกูรูเกาจิ้งเขามีต่อมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 17 น่าสนใจมากๆเขามองไปในทิศทางไหนส่วนหงแดงมองมวยไทย7สีอาทิตย์นี้ไปในทิศทางใดน่าสนใจเหมือนกัน วันนี้มาที่คู่หนึ่งนะ FC คู่หนึ่งเนี่ยเดชจริตสอเดชดำรงเจอกับศิลาชัยดาบชาญกองปราบ มวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 101.6 นะ FC วันนี้เดชจริตขอน้ำหนักนะเป็นการขอน้ำหนักมารู้กันมาประมาณ1อาทิตย์แล้ววันนี้ขอน้ำหนักมา เดชจริตมาที่น้ำหนัก102ปอนด์นะขณะที่ ศิลาชัยมาที่น้ำหนัก104ตามพิกัดเลย FC เดชยฤทธิ์เนี่ย15จากตรังนะซ้อมอยู่สิงห์มาวินเทรนเนอร์เข็มพามานะ FC ขณะที่ศิลาชัยดาบชานกองปราบเนี่ยซ้อมอยู่สอเดชพันธ์เมื่อเช้านี่เทพวารินเกียรติเพชรเทรนเนอร์บอลพามานะ โอ้มวยคู่นี้น่าสนใจ เดชยฤทธิ์เนี่ย ตอนนี้นะเรทเปิดนะเรทเปิดศิลาชัยต่อ 11-8 เขามองว่าศิลาชัยเนี่ยครบเครื่องหลากหลายเข้าในอาชีพขณะที่เดชยฤทธิ์เนี่ย ถือว่าเป็นไฟแรกของมวยไทยเจ็ดสีวันนี้เดชยฤทธิ์มาลด 0.4 ใช้เวลาลดนิดหน่อยนะก็ผ่านตามพิกัด มวยคู่นี้ขวาด้วยกันทั้งคู่นะเดชยฤทธิ์นี่หงแดงมองว่าครบเครื่องแข้งขวาดีนะแข้งขวาดีสรีระรูปร่างดี วันนี้มองว่าสรีระรูปร่างของเดชยฤทธิ์ดูว่าลอยกว่านิดๆแต่ขณะที่เก๋าเกมศิลาชัยดาบชาญกองปราบเนี่ยเก๋าเกมกระดูกมวยเบอร์มวยดูดีมากๆแล้วชื่อมาก่อน มวยคู่นี้ถ้าพูดถึงว่าการผ่านมวยเบอร์มวยก็ต้องศิลาชัย มวยคู่นี้สนุกละวันนี้ศิลาชัยอาจจะเล็กแต่ได้เก๋าขณะที่เดชยฤทธิ์วันนี้ลอยกว่า แต่กระดูกมวยประสบการณ์เบอร์มวยเป็นรอง เลทเปิดนะเลทเปิดศิลาชัยต่อ 11-8 มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ศิลาชัย ซ้อมอยู่สอเดชพันธ์แข็งแกร่งแข็งแรงนะวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเดชยฤทธิ์ เดชยฤทธิ์สอเดชดำรงฤทธิ์สนุก นี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมอัปเดตล่าสุดมาในรูปแบบชั่งก่อนชก ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2เจอกันที่พิกัดน้ำหนัก 126 เพชรบางธงสอเดชพันธ์เจอกับขุนบนช้างบ้านลาด 17 จากสงขลาก็ต้องเพชรบางธง ขณะที่ 18 ขุนพลช้างบ้านลาดมวยคู่นี้เคยเจอกันมา1ครั้งนะ เป็นขุนพล ช้างบ้านลาดนะแพ้น็อก มวยคู่นี้เพชรบางธงซ้อมอยู่สอเดชพันธ์นะ FC เทพวารินเกียรติเพชรพามาขณะที่ขุนพลช้างบ้านลาด ซ้อมอยู่ช้างบ้านลาดโคราชนะเมื่อเช้านี่พี่ช้างบ้านลาดพามา เรทเปิดนะเรทเปิด เพชรบางธงต่อ 5-4 มวยคู่นี้สถานการณ์มองว่าเพชรบางธงนี่ซ้อมอยู่สอเดชพันธ์ทีมงานสอเดชพันธ์มันระดับโลกไปแล้ว ขณะที่ขุนพลช้างบ้านลาดซ้อมอยู่โคราช เคยเจอกันมา เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะเป็นประเภทกระบือดื้อยา เพชรบางธงนี่ขวาขาแรกขาลุยขณะที่ขุนพลเนี่ยซ้าย เตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดดีมากๆมวยคู่นี้เคย เจอกันมาแล้วก็เป็นเพชรบางธงชนะน็อก วันนี้มาเจอกันที่ช่องเจ็ดอีกครั้งหนึ่งมวยคู่นี้ ยืนเทียบทานสัดส่วนและปากหัวตัวเท่านะ เพชรบางธงดูว่าจะได้หนากว่านิดๆวันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรบางธง เพชรบางธงจะเบียดเฉือนชนะ ขุนพลช้างบ้านลาดย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่ง FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่3คู่3เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเจอไก่ทองพียูผ้าใบ125เด่นพยัคฆ์เนี่ยมา 125.2 ขณะที่ไกรทองมา 125.6 เด่นพยัคฆ์ซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรบางแขกพามานะขณะที่ไกรทองเนี่ยพี่บูมพามา ซ้อมอยู่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ ลดน้ำหนักคนละนิดคนละหน่อย เด่นพยัคฆ์เนี่ยลดเหลือ122ลดเหลือ125ตามพิกัดนะ ขณะที่ไกรทองก็ลดเหลือ125ตามพิกัดเลทเปิดนะเลทเปิด เด่นพยัคฆ์ต่อ2152ครบเครื่องหลากหลายนะเด่นพยัคฆ์เนี่ยครบเครื่องหลากหลาย อาวุธมวยนี่แน่นอนมากๆ IQ ดีขณะที่หนักแรงก็ไกรทองพียูผ้าใบวันนี้ชอบไปที่เด่นพยัคฆ์ เด่นพยัคฆ์จะชนะพียูจะชนะไกรทองพียูผ้าใบ สนุก มาที่คู่เอกคู่เอกศึกล้างตา วุฒิกรสวนน้ำทานคดีเจอฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้ม 123ฤทธิเดชซ้อมอยู่นู่นเลยนะลูกเจ้าพ่ออยู่ค่ายทหารอยู่ปราจีนนะ ขณะที่วุฒิกรซ้อมอยู่ สวนน้ำทานคีรี วุฒิกรเนี่ยเมื่อเช้ามา 123.6 ขณะที่ ฤทธิเดชมา 123.6 เหมือนกันนะ เรทเปิดฤทธิเดชต่อ 19 เคยแพ้ชนะกันมานะ เจอกันที่สุราษฎร์วันนั้นต่อยที่น้ำหนัก 122 วุฒิกรพลาดนะ ยก 3 นี่โดนหมัดโดนศอกอึ้ง 4-5 ไล่ไม่ทันแล้ว วันนี้มาต่อยที่ช่อง 7 มวยคู่นี้นะ วันนี้หงแดงชอบไปที่วุฒิกร ชอบไปที่ต่อยที่ช่อง 7ในวุฒิกรมองว่าแพ้ยากนะ เป็นมวยอาวุธดีรุกรับเก่งขณะที่ฤทธิเดชซ้ายครบเครื่องหลากหลาย มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่วุฒิกรนะ FC วันนี้วุฒิกรจะเบียดเฉือนชนะ ฤทธิเดช ลูกเจ้าพ่อโรงต้ม สนุก FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาดูมวยรักมวยชอบ ชอบหนึ่งนะศิลาชัยดาบชานกองปราบ วันนี้เก๋ากระดูกมวยเบอร์มวยดีกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะนักชกรุ่นน้องอย่างเดชฤทธิ์สอเดชดำรงเบียดเบียดเลดเปิดนะ เลดเปิดศิลาชัยต่อ 11-8 ชอบ2วันนี้เพชรบางธงสอเทชพันธ์ วันนี้ ขาแรกขาลุยนะ มองว่าเพชรบางธงนี่แกร่งแรงทั่วแผ่น เพชรบางธง 5-4 วันนี้ให้อยู่ไปที่เพชรบางธง ส่วนชอบ3วันนี้เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลชอบมากวันนี้เด่นพยัคฆ์จะเบียดเฉือนชนะไก่ทองพียูผ้าใบสนุก ส่วนชอบสุดท้ายวุฒิกรสวนน้ำทานคีรี วันนี้วุฒิกรจะเบียดชนะ ฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้มล้างตาได้เป็นผลสำเร็จ นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะ FC วันนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันนะไลฟ์สดข้อมูลมวยไทยเจ็ดสี ประมาณ 11:30 น.เดี๋ยวหงแดงไลฟ์สดข้อมูลทางตรงมวยไทยเจ็ดสีไปในทิศทางใด วันนี้เวลาหมดเวลาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ